สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนประโยคคำถามประโยคแรกกันนะคะ ถามว่า เธอมาจากที่ไหนนะคะ เป็นคนอะไร เป็นคนที่ไหน ก็จะถามว่า de dónde eres de dónde eres นะคะ ก็ตอบว่า soy tailandés ฉันเป็นคนไทยผู้ชายนะคะ soy tailandesa ฉันเป็นคนไทยผู้หญิง ถ้าเป็นพหูพจน์อย่างเช่น บอกว่าพวกเขาเป็นคนไทย ก็ ellos son tailandeses นะคะ พวกเขาถ้าพวกเขาผู้หญิงเป็นคนไทยก็ ellas son tailandesas นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนประโยค ถามราคากันนะคะ การถามราคาสามารถถามได้2ประโยคก็คือ cuánto cuesta นะคะ cuánto cuesta กับ cuánto vale นะคะ cuánto vale ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนประโยคคำถามที่ว่าอะไรอยู่ที่ไหนกันนะคะ เราจะใช้ประโยคว่า ¿dónde está นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ¿Dónde está el supermercado? ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ไหน ¿Dónde está la escuela? โรงเรียนอยู่ที่ไหน ¿Dónde está el correo? ไปรษณีย์อยู่ที่ไหน ¿Dónde está el hotel? โรงแรมอยู่ที่ไหน ¿Dónde está el aeropuerto? สนามบินอยู่ที่ไหน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนประโยคคำถาม ถามว่าเธอสบายดีไหมนะคะ ก็จะถามได้2แบบนะคะ ง่ายๆก็จะมี ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? หรือ ¿Qué tal? ¿Qué tal? หรือ ¿Qué tal estás? ก็ได้ค่ะ ¿Qué tal estás? เวลาตอบเราก็จะตอบว่าฉันสบายดี Bien gracias ฉันสบายดีขอบคุณนะคะ Bien gracias.